โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกมของ Roblox นะครับ กันใน map Blox Fruits นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เรามาต่อกันใน Blox Fruits นะครับ EP ที่5แล้วมั้งน่าจะ EP ที่5นะครับ ซึ่งตอนนี้เราเดินทางมาที่เกาะมารินฟอร์ดกันแล้วนะครับผมนะสำหรับคลิปที่แล้วนะครับ เราก็เดินทางมาที่เกาะนี้นะครับผมนะ ซึ่งเราก็จะมาฟาร์มที่เกาะนี้กันนะครับผมนะ ก็ผมก็ยอมรับตามตรงนะครับ ก็ผมได้แอบฟาร์มมานิดนึงนะ ก็ไม่เยอะมากนะครับ ก็ฟาร์มมาระดับหนึ่งนะครับผมนะซึ่งเราก็จะต้องฟาร์มนะครับ ให้มันเวลเยอะกว่านี้นะครับผมนะ เพราะตอนนี้เวลเราก็ยังน้อยอยู่เนาะ โอเค แล้วก็มาฟาร์มกันต่อนะครับ ซึ่งตัวที่เราเจอนะครับ น่าจะเป็นทหารเรือนะครับผมนะ ผมก็ใช้ฟาร์มที4ตัวนะครับ ก็เป็นการฟาร์มกองหนึ่งสี่คนนั่นเองนะครับผมนะ ก็คือลากมาอย่างนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ไปรับ quest นะครับ แล้วก็ฟาร์มทีเดียวนะครับผมก็ตอนนี้log post ยังไม่โผล่เลยนะครับ log post เนาะโอเคแล้วผมก็ไปรอตรงนี้นะครับ ก็คือจุดเกิดของศัตรูนั่นเองนะครับโอเคไม่รู้ว่าเราต้องฟาร์มถึงเวลเท่าไหร่นะครับ เราถึงจะไปเกาะถัดไปได้นะครับผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับรอก่อน ก็ผมที่ดูๆมาเนี่ยบอสที่นี่โหดมากนะครับ คือแบบตีตายยากมากนะครับผมนะบอสฟันฟันฟันโอเค log post ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่น่าจะนำทางผมไปเจอบอสมากกว่านะครับ log post นะ แต่ผมยังไม่อยากสู้นะครับตอนนี้เนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันจะสู้ยากอะเอาตรงๆนะเวลเราถึงนะครับ แต่มันสู้ยากมากนะครับ ก็คือผมว่าจะรอแบบให้มัน log post นำทางไปก่อนต่อไปแล้วก็ค่อยสู้ทีเดียวนะครับ แล้วก็ทำการฟาร์มไปเหมือนเดิม เอ้ยลืมนะครับก็ก่อนที่เราจะฟาร์มนะครับ ผมขอไปรับ quest ก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ EXP EXP ด้วยนะครับรับ quest เนาะได้ไม่เสียเวลานะครับโอเคผมก็มาต่อที่ตรงนี้นะครับ รอ spawn kill เหมือนเดิมนะครับผมนะ ก็จะเป็นอีซักเดี๋ยวเสร็จ quest นี้แล้วกันนะครับเนาะคลิปที่แล้วเนี่ยผมโคตร fail เลยไปสุ่มผลปีศาจได้ผลซ้ำมา <laughs> น้ำตาจะไหลนะครับผมโอเค เอ้าหายไปได้ตัวหนึ่งวะ อ๋อ ไอเวนี่ไม่เดินตามมาเนาะไม่งั้นเวลขึ้นละโอเค โอเค เดี๋ยวผมก็ขอไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับนะ ก็ถ้าเกิดว่ามันได้เยอะเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับผมเราไปโค่นบอสกันนะครับนะเดี๋ยวผมขอตัวฟาร์มก่อนนะครับ เพื่อนๆจะเบื่อเอาแม่งดูแต่ฟาร์มเนาะโอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการเวลมาระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้ล็อกโค้ดนะครับนำทางผมไป map ต่อไปแล้วนะครับผมนะนี่เห็นไหมครับ ซึ่ง ห่างจากนี้ไป700 เมตรนะครับผมโคตรไกลนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมก็ทำการอัพ status ก่อนละกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการลุยบอสกันเลยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไม่รู้ว่าผมจะรอดไหมเนาะ โอเครับ quest บอสนะครับ โอเคนะครับทุกคนบอสอยู่ข้างบนนะครับ วายเอามาถึงดักหน้ากูเลยเหรอน้อง เจอแค่นั้นนะ ตามเข้ามา อุ้ยเฮียแรงจัด สี่ สี่ เอาจุ๊บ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  โอ้ยโอ้ยบอสแรงมากบอสแรงมาก เอ็ก โอ้ยโอ้โหทีเดียว ทีเดียวดับ พระเจ้า บอสโหดไปเปล่าวะทุกคน โอ้บอสโหดไปทุกคนไม่ไหววะผมต้องตอดอย่างเงี้ยไม่งั้นแบบบอสโหดมาก ต้องเดินชมจันทร์ช่วยนะครับโอ้ยโอ้ย โอ้ย คืออะไรวะฮัลโหล เฮ้ยทำไมมันหันไปอีกด้านแล้วน้อง โอ้มาน้ำผมหมดว่ะทุกคนโอ้ยสวยที่ผายเลย โอเคนะครับนี่ผมต่อเลือดให้บอสเลือดน้อยนะเดี๋ยวผมจะไปรับ quest ก่อนนะครับ เนาะ แล้วเราก็จะไปทำการสู้กับ ก็คือก็จะฆ่าบอสแล้วก็ได้ quest เลยนะครับเดี๋ยวผมรับ quest แป๊บ นี่ หวังว่าเลือดมันคงยังไม่รีนะบอสเดี๋ยวผมรี mana ก่อนนะ โอเค เอาเป็น skill C แล้วก็ตามด้วย skill Z เรียบร้อย โอ้ได้ผ้าคลุมเลยนะครับผม โอ้ผมได้ผ้าคลุมมาเลยนะครับผ้าคลุม โอ้ว้าวผ้าคลุมเนาะ กดสวมใส่ไป เจ๊ผ้าคลุมเนาะ ผ้าคลุมนวดข้าวตึงๆนั่นเองนะครับเพิ่มอะไรเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับเดี๋ยวผมขอ จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราเดินทางไปเกาะต่อไปกันนะครับดูว่าเกาะต่อไปเป็นยังไงนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวไปที่เรือกันก่อนนะครับ ปั๊บโอเค ก็โอเคนะครับตอนนี้ผมได้ทำการไปดู YouTube มานะครับซึ่ง YouTube เขาบอกว่าการที่เราจะได้ผ้าคลุมนะครับเราต้องมาตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งมันจะเป็นห้องลับนะครับให้เราไปซื้อผ้าคลุมได้นะครับผมจากชายพเนจรนั่นเองนะครับ แล้วกูขึ้นยังไงนะทีนี้ โอเคนี่นะครับแล้วก็เราก็ลงทางนี้ปั๊บ ปั๊บโอเคนะครับผมเราก็ซื้อสินค้า พูดคุย ลบลงปั๊บ ได้มาแล้วมั้ง นี่ อันไหนมาดีอยู่กันวะ880ก็เลือดเพิ่มมาเนาะ เน้นเลือดด้วยดีกว่านะครับผมมองว่าผ้าคลุมดำดีกว่านะครับเนาะอันนี้ส่วนตัวนะครับเพราะว่า เลือดมันก็จำเป็นนะครับมานามันก็จำเป็นจริงแล้วแต่ เราโดนต่อยบ่อยไงตรงๆนะ แต่หลังเกมละมันอาจจะจำเป็นก็ได้นะครับสำหรับผ้าคลุมของ หนวดขาวนะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ได้ค่าบอสแล้วก็ได้ซื้อผ้าคลุมด้วยนะครับผมนะโอเคแล้วงั้นไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะครับผม บ๊ายบายเจอกันครับ บุยบุย